โดยการกลั่นด้วยไอน้ำ น้ำมันที่ได้สามารถนำไปแต่งกลิ่นเหล้าหรือเครื่องดื่มต่างๆ รวมไปถึงการใช้ในอุตสาหกรรมน้ำหอมอีกด้วย หก กระวานเป็นเครื่องเทศที่มีมูลค่าการส่งออกของไทย ที่สร้างรายได้ปีละนับล้านบาท สรรพคุณทางยาของกระวานมีดังต่อไปนี้ กระวานช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย ช่วยแก้ธาตุพิการ บำรุงกำลัง ช่วยทำให้เจริญอาหาร แก้อาการเบื่ออาหาร ช่วยบำรุงโลหิตในร่างกาย ช่วยขับโลหิต ช่วยฟอกโลหิต และรักษาโรคโลหิตเป็นพิษ นอกจากนั้น กระวานยังช่วยขับเสมหะ แก้อาการสะอึก แก้อาการคลื่นไส้ อาเจียน แก้ลม แก้ลมสันนิบาต สันนิบาตลูกนก ช่วยแก้อาการผอมเหลือง รักษาโรครำมะนาด